สวัสดีครับ กลับมาพบกับบ่าวเจมส์เมืองอุบล ชาแนลครับพี่น้องครับ มื้อนี้เฮาสิมารีวิวนะครับ เป็นแป๊ะซะปลาค้อใหญ่นะครับ พร้อมกับลาบปลาค้อใหญ่ครับพี่น้อง และกับผักสดเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับ ว่าสิเป็นผักโหระพานะครับผม ผักเม็ก ผักติ้วนะครับ บักเขือนะครับ แล้วก็บักแตง แล้วก็พร้อมกับกะหล่ำปีพร้อมกับน้ำจิ้มแบบแซ่บแซ่บพี่น้องครับ บ่าวเจมส์ลองซิมน้ำจิ้มแบบแซ่บแฮงนะครับ แล้วก็ลาบปลาพี่น้องครับ เบิ่งกล้องเบิ่งไกลเบิ่งไกลครับ ปลาค่อโตบักใหญ่ดีครับผม นี่โตบักใหญ่พี่น้องครับ โตละประมาณโลครับ พร้อมกับลาบปลานำ ขาดบ่ได้ครับพี่น้องครับ มีน้ำซุป น้ำซุป เอาไว้ซดฮ้อนๆ ลวงคอ ลวงคอ อ่ะ จวดครับพี่น้อง จวด เอามากินกันพี่น้องครับ ขอบคุณนะครับ ท่านประธาน ดร.สมชาย เหล่าสายเชื้อนะพี่น้องครับ ที่สนับสนุนเมนูนี้ครับ มากินกันได้พี่น้องครับ มันสิแซ่บสมคำล่ำลือบ่พี่น้องครับ โอ้ย มันนั่งบ่สมศักดิ์ศรีเว้ย เอาแบบไปกินแบบแซ่บๆ เลย อื้อ นางเขาก็มาใส่บ่ โอ้ย แป๊ะซะ แป๊ะซะ เดี๋ยวลองซิมน้ำจิ้มก็ได้ แซ่บแซ่บ เดี๋ยวเอาผักใส่หลายเนาะ โหระพา คำใหญ่ๆ กินคำใหญ่ๆ พี่น้อง เมื่อกี้ไปลวกเส้นมาครับ มีเส้นพร้อมเด้ โอ้ เอาแป๊ะซะ ปลาค่อเนื้อแบบแน่นพี่น้อง เนื้อแน่นแฮง ขออนุญาตใส่มือเด้อนะครับ อีสานบ้านเฮาเนาะ ใส่มือครับ แล้วก็มีซ้อนน้ำจิ้มอยู่ ซ้อนน้ำจิ้มอยู่ ปุ่นซ้อนทอง ซ้อนทอง อ่ะ ลองชิมเบิ่งพี่น้องครับ นี่เด้อครับ มอบให้กับท่านประธาน ดร.สมชาย เหล่าสายเชื้อครับ พิเศษครับนี่ครับท่าน แบบแซ่บ แบบแซ่บ ลองความ ลองความเลย น้ำฮ้อน น้ำซุปฮ้อนเนาะ ลองความเลย น้ำซุปฮ้อนลงคอ อ่ะ แบบแซ่บพี่น้อง ลาบปลา เพิ่งลาบปลาครับ ลาบปลานี่เป็นปลาค่อเด้นี่ เนื้อปลาค่อพี่น้อง แบบแซ่บเลยเนาะ ผักเม็กใส่หลายครับ กินผักหลายๆ ครับ กินผักแล้วมีประโยชน์ครับ ผักเม็กนี่ละ เอามือคุย คำใหญ่ๆ พี่น้อง คำใหญ่ๆ ลูกโดด ครับครับ ปลาคอเนี่ย แซ่บแซ่บ เนื้อปลาคอนี่ พูดเลยแน่นแห้ง ห่าผักใส่หลาย โหระพาแซ่บมันเข้ากัน ห่าใส่เป็นเทียบ อ๋อ โอ้ เข้ากันพี่น้อง แป๊ะซะปลาคอพี่ เนื้อปลาแน่นๆครับ โหระพาแซ่บเขาเนี่ย จุ่มรวด จุ่ม จุ่ม บ่ต้องพิถีพิถันกินแบบบ้านๆ อยู่กลางทุ่งนา นายายเป้ นายายเป้คือเก่าพี่น้อง แซ่บแซ่บ แบบแซ่บแห้งนะ จังหวะ จังหวะ ไต่กบไต่เขียดฝนตก เดี๋ยวพาไต่กบไต่เขียด มื้อนี้ฝนตกไหม อ่ะ โอ้ แซ่บสมคำพูดว่า คือกินแบบอีสานบ้านเฮา กินแบบง่ายๆพี่น้อง แซ่บ มาเดี๋ยวเนื้อปลาคอตัวใหญ่แน่นๆพี่น้อง รักแก้วไม้ยำแห้งไว้พี่น้อง รักแก้วไม้ไหม ลาบปลาน้ำ อ่ะ ห้าว เอา ขอคำนี้คำสุดท้ายพี่น้อง เพราะว่า เดี๋ยวพี่น้องอยากนำ เอาคำสุดท้ายเนาะ คำนี้คำสุดท้าย กะขอบคุณท่านประธานหลายๆพี่น้องครับ ที่ให้ปลามารีวิวครับ บอกเลยว่าเมนูนี่แซ่บแห้ง ถืกใจครับ เต็ม 10 ให้ 10 ครับ กับเมนูแป๊ะซะปลาคอ กะลาบปลาคอครับ ครับคลิปนี้เอาไปสมิความ พบกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ